Open Eyes by มาดามนันเสาร์นี้พบกับคุณครูนาฏศิลป์สวยปังจากเมืองมะขามหวาน ครูต้องตาจำเริญใจ หนึ่งในผู้เข้าประกวด Miss Tiffany's Universe 2016
สวัสดีค่ะต้องตาจำเริญใจ
อึ้งค่ะ ครูสวยที่สุดในโรงเรียนเลยค่ะ
ชีวิตครูบ้านนอกที่ออกตามความฝันบนเวทีเกียรติยศของสาวประเภทสอง
แต่ว่าในส่วนของโรงอาหารแล้วก็น้ำดื่มเนี่ยยังมีไม่เพียงพอในฐานะที่เราไปตามความฝัน แต่การตามความฝันของครูคนนี้ควรจะสร้างประโยชน์อะไรให้กับนักเรียน
ทาสี ฟ้อนรำ ยำตลาด ผัดรัดหน้า ไปกับมาดามนันในวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม เวลา 2 ทุ่มตรงทางเนชั่นทีวี
ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอมถ้าว่าคนเขาขอหอม แล้วจะทำยังไง
สวยมากเลยค่ะ หุ่นดีเหมือนนางฟ้าค่ะ